นี่นะครับความสวยงามของพระธาตุศรีรัตนะนะครับ วัดกกขาวนารามในช่วงเช้าๆนะครับ อากาศดี วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยวันเข้าพรรษาด้วยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งมีความสวยงามครับ ด้านหน้าพระธาตุก็จะมีความสวยงามเหมือนกันนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะครับ ส่วนวันนี้นะครับหลักๆเลยจะพา ไหว้พระธาตุนะครับ ก็จะตั้งนะโมสามจบ แล้วก็กล่าวคำไหว้นะครับ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้องค์พระธาตุศรีรัตนะ อันประดิษฐาน ณ สถานที่แห่งนี้ด้วยเศียรเกล้า ข้าพเจ้าขอกราบไหว้แต่ที่ไกล ข้าพเจ้าขอกราบไหว้องค์พระธาตุทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอกราบไหว้ทุกเมื่อเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งองค์พระธาตุศรีรัตนะ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ ปราศจากโรคภยานอันตรายทั้งหลาย ขอความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนโชค ยศโภคมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทอญ อย่างเงี้ยนะครับ ก็สาธุ